ครับนี่เขาก็มาหัวขั้นที่สามนะครับอยู่ที่ตำบลหนองบัวโคกนะครับอำเภอจตุรัสนะครับจังหวัดชัยภูมินะครับพี่น้อง นี่นะครับขั้นที่สาม เป็นคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับสีส้มนะครับ สีส้มกับงามพี่น้องนี่นะครับตีเข้าไปแล้วนะครับ สวยงามเลยนะครับ นี่นะครับ จตุรัสก็มาหลายคันแล้วนะครับแต่ว่า ส่วนมากจะเป็นอยู่โซนแถว โตอำเภอจตุรัสนะครับส่วนมากนะครับอยู่แถวนั้นนะครับ นี่หนองบัวโคกนะครับ สีส้มนะครับ นะครับ ฝนกันมาแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้สีฟ้ามาแล้วนะครับ ผู้ใดมีมันสิกู้นะครับบ่ท่านใดมีรถยกมีแนวยกนะครับก็ ติดต่อสอบถามเขามาเบิ้งนะครับ ว่า ไปทางใดไปติดอยู่ทางใดนะครับลูกค้าก็ จม แต่ว่าหาคนงานยากนะครับบอกไปกู้มันนะครับบ่มีแนวรถยกอ่ะคนงานก็บ่อยากไปนะครับ บางคนก็ต้องได้สั่งนะครับนี่นะครับ สั่งมาแล้วมันก็สำบายนะครับผ้าก็มีเด้อพี่น้องเด้อผ้า ผ้าผืนสองละผืนละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่อันนี้เพิ่นก็เอาสิบสองผืนนะครับ รอบนี้เอาทุกเจ้านะครับ คันวงหนึ่งนี่ก็เอายี่สิบผืนนะครับ ผานดันใช้ได้เหมือนเดิมนะครับทุกอย่างใช้ได้คือเก่าเหมือนนะครับสิไปไถให้ไปดันดินนะครับบ่ต้องถอดบ่ต้อง ย้ายกระบอกนะครับใช้งานได้เลยนะครับ นะครับผู้ใดสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาเบิ่งนะครับเด้อนะครับ ละมันราคาดีครับปีนี้ อย่าสิแบกเด้อครับเด้อมันเมื่อยนะครับสร้างรถนะครับแล้วยกมันนะครับ นี่ เบอร์โทรติดต่อนี่เด้อพี่น้อง ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ห้า สอง สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ กับ ศูนย์ หก หนึ่ง สาม เจ็ด แปด สาม สอง หก แปด นะพี่น้อง หรือสิแอดไลน์โดยเบอร์โทรคันเข้ามานะครับ มาสอบถามนะครับหรือโทรเข้ามาเบิ่งนะครับหรือไปเบิ่งผลงานทั้งช่อง YouTube Facebook นะครับพิมพ์เข้าไปเลยนะครับอู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับ มันที่ขึ้นรถนะครับแล้วยกมันนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเสร็จจากนี้เราจะไปส่งผานขุดต่อนะครับอยู่ที่จัตุรัสคือกันแหละพี่น้องนะครับ นะครับ มื้ออื่นนะครับ มื้ออื่นยามมื้อแลงขึ้นของนะครับ ไปทางสารคามมั้งครับ ถ้าติดตามเบิ่งนะครับเด้อไปทางใดนะครับสามสี่คันคือเก่านะครับ นี่นะครับ ฝากติดตามไว้นะครับเนาะ นะครับแบบนี้ ฝากไว้ส่ำนี้แล้วกันนะครับเนาะสวัสดีครับ